เหตุผลเพราะอะไรเพราะสมาธิของฉันหรือความเชื่อใจในตัวเองความเชื่อในคำพูดตัวเองของฉันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จนปู่นวโกฏ ท่านติงมาว่า ท่านต้องทำงานแบบม้าแข่ง ท่านต้องทำงานแบบม้าแข่งเท่านั้น ท่านจะทำงานแบบลิงแบบค่าง ไม่ได้ ท่านต้องทำงานแบบม้าแข่ง แกะดำก็ได้รับคำแนะนำจากท่านว่า ม้าแข่งนั้นเขาจะปิดตาซ้ายขวาไม่ให้เห็นซ้ายไม่ให้เห็นขวาให้เห็นแต่ข้างหน้า หากท่านไม่ทำอย่างนี้ ชาตินี้ทั้งชาติเราคงถ่ายทอดเรื่องของเราไม่ได้ ท่านใช้เวลามามากเกินไป เราไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านใช้เวลาอ้อมซ้ายอ้อมขวาอย่างนี้ สถานการณ์ของบรรยากาศท่านไม่ใช่ผู้กำหนดแต่ใจของท่านท่านเป็นผู้กำหนดอารมณ์ของท่านท่านเป็นผู้กำหนด ท่านกำหนดความตั้งใจของท่านพอ ที่เหลือเราจะช่วยท่านเอง นั่นคือคำพูดที่ ปู่ขุนด่านนวโกฏ บอกกับแกะดำแกะดำคำที่คิดพอสมควรทบทวนแล้วทบทวนอีก มันใช่หรือ ก็เอาไว้ก่อนนะถ้าใช่หรือก็ไปเอาไว้ก่อนถ้า ทำเลยก็ว่าเลย ใช่ แกะดำ ไม่มีคำว่าใช่หรือละมองตาเลยตอนนี้ นั่งอยู่กับอ่ะมีท่านขุนด่านนวโกฏมีอินทขินท่านเจ้าเมืองสาเกตท่านสุริยะนะมีท่านฟ้าละเงินดีใจดีใจดีใจอ้าวว่ากันเลย